เฮ้ยโดนัลด์ทรัมป์นี่โคตรโหดเลยตอนเนี้ย สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้ดำเนินการอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ฝาก Bitcoin Hyper ไว้ใต้ description ไว้ด้วยนะครับผมใครจะศึกษาอะไรก็เข้าไปดูกันได้นะครับโดนัลด์ทรัมป์เตือนเฟดลดอัตราดอกเบี้ยมิเช่นนั้นจะโดนบังคับ ซึ่งงานของโพเวลนั้นยังคงปลอดภัย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ยกระดับความขัดแย้งกับเจอโรมโพเวลประธานของธนาคารกลางสหรัฐโดยประณามว่าเขาเนี่ยเป็นคนโง่เขลา ในขณะเดียวกันเขาก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ไล่หัวหน้าธนาคารกลางออก แม้ว่ารู้สึกจะหงุดหงิดตังหงิดตังหงิดขึ้นมา จากการที่เฟดนั้นไม่ยอมลดอัตราดอกเบี้ย และการกล่าวสุนทรพจน์ที่ทำเนียบขาวเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาทรัมป์ก็ได้วิจารณ์แนวทางของนโยบายการเงินที่พอเวลออกนั้นอย่างรุนแรง โดยอ้างว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะช่วยทำให้สหรัฐประหยัดเงินได้ สามแสนล้านดอลลาร์ต่อปี และในขณะเดียวกันการลดอัตราดอกเบี้ยลงไป สองเปอร์เซ็นต์ จะช่วยทำให้สหรัฐนั้นประหยัดเงินไปอีก หกแสนล้านดอลลาร์ และการโจมตีด้วยวาจาครั้งล่าสุดของทรัมป์นั้นก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามในรอบที่รัฐบาลของเขาโจมตีพอเวลต่อหน้าสาธารณะ ตามมาด้วยคำวิจารณ์ที่คล้ายกับฮอเวิร์ด ลุตนิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และเจดี แวนซ์รองประธานาธิบดี ซึ่งเรียกจุดยืนของเฟดนี้ว่าเป็นการทุจริตทางการเงินและการกดดันที่ประสานงานกันตรงนี้เกิดมาจากความอดทนที่เพิ่มมากขึ้นของรัฐบาลที่มีต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ทรัมป์นั้นต้องเจอกับแรงกดดันในการเลือกตั้งซ้ำและต้องการแสดงความเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ ถึงแม้ว่าโพเวลจะบอกว่ามันสายเกินไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า และตั้งคำถามว่าทำไมการไล่เขาออกถึงจะเป็นเรื่องขัดแย้ง ซึ่งทรัมป์ก็หยุดก่อนที่จะขู่ว่าจะไล่ออก แต่กลับมาบอกมาเป็นในว่าเป็นลางไม่ดีว่าเขานั้นอาจจะต้องบังคับทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หากว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั้นไม่เกิดขึ้นจริงๆในเร็วๆนี้ และกำหนดเวลาของการวิจารณ์ที่ทรัมป์นั้นดูเหมือนจะมีกลยุทธ์แต่ว่าในขณะที่ตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเงินเฟ้อชะลอตัวลง และราคาพลังงานลดลงเนื่องจากว่าการขุดเจาะในประเทศนั้นมีเพิ่มขึ้นภายใต้นโยบายการพลังงานที่ชื่อเรียกว่าเจาะเจาะเจาะหรือชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Drill Baby Drill ชื่อมันแบบแปลกๆว่ะ และวาระการดำรงตำแหน่งของประธานเฟดปัจจุบันของพอเวลนั้นจะสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบหก และทรัมป์ก็ได้ใบ้เป็นในว่าการประกาศเกี่ยวกับผู้ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งประธานเฟดคนต่อไปจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายของฮาร์วาร์ดก็ได้ชี้แจงว่าแม้ว่าทรัมป์จะมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญในการปลดพอเวลนั้น แต่การกระทำดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดความผันผวนในตลาดรุนแรงและบั่นทอนความน่าเชื่อถือของเฟดในฐานะผู้ต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้อซึ่งอาจจะทำให้อัตราดอกเบี้ยในระยะยาวนั้นสูงขึ้น แม้ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นก็ตามและแคมเปญการกดดันประธานาธิบดีที่ทำให้เกิดการดีเบตเรื่องเอกราชของเฟดนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งทรัมป์กับพอเวลก็ได้ปะทะกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของ ความอิสระของเฟดนั้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อรัฐธรรมนูญและเศรษฐกิจ ความผิดหวังของทรัมป์สาเหตุมาจากความเชื่อที่ว่าสภาวะแวดล้อมของอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันเป็นภาระต้นทุนในการกู้ยืมของรัฐบาล โดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรัฐบาลเผชิญหน้ากับภาระหนี้ระยะสั้นที่เพิ่มขึ้น ซึ่งได้รับการอนุมัติในช่วงของรัฐบาลไบเดน ประธานาธิบดีโต้แย้งว่ายุโรปเนี่ยก็ได้ดำเนินการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนับ สิบ ครั้ง ขณะที่เฟดนั้นไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย แม้ว่าจะมีสภาพเศรษฐกิจที่คล้ายคลึงกัน และอัตราเงินเฟ้อนั้นลดลง นักวิชาการทางด้านกฎหมายก็กล่าวว่า ในขณะที่พระราชบัญญัติธนาคารกลางสหรัฐในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม อนุญาตปลดผู้ว่าการออกจากตำแหน่งได้ด้วยเหตุผล แต่ว่าคำตัดสินล่าสุดของศาลฎีกานั้นจะค่อยๆกัดกร่อนความคุ้มครองด้วยเหตุผลนี้แบบดั้งเดิมด้วยหน่วยงานอิสระที่ได้รับมาไว้แล้วเป็นเวลา แปดสิบห้า ดานิเอล ทาโร อดีตสมาชิกของคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐ และเขาก็จบโรงเรียนกฎหมายฮาร์วาร์ด เสนอว่าผู้พิพากษาฝ่ายอนุรักษ์นิยม สาม คนได้ให้คำใบ้ถึงการปฏิบัติต่อธนาคารกลางสหรัฐแตกต่างออกไป ซึ่งอาจจะสร้างข้อยกเว้นแบบทางประวัติศาสตร์ของธนาคารกลางที่ย้อนกลับไปถึงธนาคารแรกและธนาคารที่สองของสหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามพลวัตของตลาดนั้นอาจจะทำการคุ้มครองโพเวลมากกว่าตัวกฎหมาย เนื่องจากว่าความพยายามใดๆที่จะปลดประธานธนาคารกลางสหรัฐอาจจะเกิดปฏิกิริยาของตลาดที่รุนแรงและทันที ซึ่งจะพิสูจน์ได้ว่าไม่ว่าจะเกิดประโยชน์ต่อเป้าหมายทางเศรษฐกิจอะไรของทรัมป์ก็จะมีผลกระทบนั่นเอง และความผันผวนของตลาดอาจจะเกิดขึ้นด้วยปัจจัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านึกถึงคำว่าสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมุ่งเน้นการรักษาอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรอายุ สิบ ปีที่มีเสถียรภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับในการตัดสินใจในการลงทุนทางเศรษฐกิจ และตัวเลขชี้วัดล่าสุดของเศรษฐกิจทำให้เหตุผลของทรัมป์นั้นผ่อนคลายในการนโยบายทางการเงินทันที ข้อมูลแสดงเงินเฟ้อแสดงให้เห็นว่าราคานั้นก็ยังมีความเสถียรภาพและต้นทุนพลังงานลดลงเรื่อยต่อเนื่องสืบเนื่องมาจากการผลิตน้ำมันอยู่ในประเทศที่ขยายตัว และดัชนีราคาผู้ผลิตปรับตัวดีขึ้นในพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ความกลัวเกี่ยวกับเรื่องอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น อันเนื่องมาจากภาษีศุลกากรที่ลดลงทำให้ฝ่ายบริหารกล้าที่จะออกมากดดันต่อเฟดในขณะที่ตลาดนั้นให้ความสำคัญในการลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงปลายปีนี้มากขึ้นนั่นเอง ก็สรุปได้เลยว่าทรัมป์นั้นอยากจะไล่ออกจะตาย แต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถไล่ออกได้ และผลที่เกิดกับคริปโตแน่นอนว่ามันจะผันผวนตามถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจนั้นมันไม่มีความเสถียรภาพนั่นเองนะฮะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม แล้วฝาก Bitcoin Hyper ไว้ใต้ description ด้วยครับผม